สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับพวกเราแม่หมูพาเที่ยวนะคะ วันนี้แม่หมูพาทุกคนมา ร่วมงานนมัสการ กราบรอยพระพุทธบาท เขาวงพระจันทร์นะคะ ที่จังหวัดลพบุรีนะคะ ทุกคนซึ่ง 1 ปีมีครั้งนะคะ จัดขึ้นเพียง 15 วันเท่านั้นนะคะ ที่จังหวัดลพบุรี วันนี้ก็เป็นวันที่ 13 ของวันจัดงานอะและอีก 2 วันก็จะ ปิดแล้วสำหรับเทศกาลนี้ ตอนนี้เราอยู่ตรงหน้าองค์พระพุทธโชคนะคะ ก็จะเป็น บันไดสีขาวขึ้นไป กราบไหว้องค์พระพุทธโชคด้านนี้ แต่ส่วนทางขึ้น เขาวงพระจันทร์ก็จะเป็นอีก ฝั่งก็จะอยู่ด้านนี้นะคะ ตอนนี้ก็ 5:55 แล้วนะคะ ทุกคน พระอาทิตย์ก็เริ่มจะตกแล้ว แต่เราก็ยังไม่ ได้เริ่มที่จะเดินขึ้นที่เขาวงพระจันทร์นะคะ ตอนนี้เราจะขึ้นไปกราบไหว้สักการะ องค์พระพุทธโชคก่อน แล้วมันจะมีที่ชมวิวอยู่ด้านบน ก็ ไปชมทางนี้ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วค่อยขึ้นไปที่เขาวงพระจันทร์ ตอนประมาณสัก1 ทุ่มอ่ะ น่าจะดี แสงก็น่าจะแบบเขาจะเปิดไฟอ่ะ ตามที่ดูมารีวิวนะคะ เขาก็จะ มีการเปิดไฟ ทางขึ้นก็จะเป็นแบบ แสงไฟแล้วก็แสงไฟของอะไรนะหมู่บ้าน แต่ตอนนี้วิวด้านหน้าของเราสวยมากค่ะ
พระพุทธโชค เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ปางมารวิชัย ศิลปะเชียงแสน ประดิษฐานอยู่บริเวณเชิงเขาวงพระจันทร์ มีหน้าตักกว้างขนาด 45 เมตร สูง 75 เมตร ซึ่งมีขนาดใหญ่เป็นลำดับที่ 2 ของประเทศไทย ที่รองมาจากหลวงพ่อใหญ่ที่วัดม่วงจังหวัดอ่างทองนะคะทุกคน จุดเข้าไปกราบไหว้สักการะองค์พระพุทธโชค จะมีทางขึ้น2ทาง คือทางบันไดปูนที่ทางวัดสร้างขึ้น ราวบันไดจะเป็นสีขาว และอีกทางจะเป็นทางลาดยางอ้อมมาทางหลังองค์พระใหญ่ เส้นนี้สามารถขับรถขึ้นมาได้ค่ะ
ด้านหน้าของเรานะคะก็จะเป็นเส้นทางขึ้นเขาวงพระจันทร์นะคะ ทุกคนก็เริ่มจะมีแสงไฟแล้ว ดูเส้นทาง ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ทางขึ้น ไป ยอดเขาวงพระจันทร์แล้วนะคะ ทางขึ้นเขา มี ทั้งหมด 3,790 ขั้นบันได ไหวไหม ไปค่ะ เขาแรกของปี
เขาวงพระจันทร์ลพบุรีนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม จะมีลักษณะทั่วไปของภูเขา ถ้ามองลงมาจากที่สูงจะมีรูปร่างเป็นวงคล้ายรูปพระจันทร์ ระยะทางนะคะจากเชิงเขาถึงยอดเขาจะมีความยาวประมาณ 1,680 เมตรค่ะ ซึ่งด้านบนจะประดิษฐานรอยพระพุทธบาทรอยที่4
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ขั้นแรกของ ทางขึ้นไปสักการะรอยพระพุทธบาทที่เขาวงพระจันทร์แล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ไปค่ะ ก้าวแรกของเรา เป็นเวลา สองทุ่มยี่สิบห้า นาทีนะคะ ตอนนี้อยู่กิโลเมตรที่เท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> ถึงกิโลหรือยังไม่รู้ อุ้ย ระวังล้มนะ ขาลง ลงแบบนี้เลยไหม ตลอดระยะทางนะคะ ไม่ถึง 30 เมตรก็จะมี ร้านค้าและจุดแวะพัก ทั้งสองข้างทางเลย ไม่ต้องกลัวเนาะ ไม่ต้องกลัวหิวแล้วไม่ต้องกลัวเหนื่อย <laughs> 500 ขั้นแล้วนะคะทุกคน สงสัยลุงม่วนไปถึงขั้นที่ 1,000 แล้วมั้ง <laughs> ไปค่ะ วิวดีมาก ถึงร้านค้าอีกแล้วอ่ะ อันนี้เราอยู่ที่ ร้านค้า ขั้นที่ 1,000 1,000 ขั้นแล้ว
ร้านค้ามีเยอะไหม
30 เมตร ติดกันเลย หนักกว่าที่ภูกระดึงอีก ภูกระดึงยังเป็นซ้ำๆนะ อันนี้ 30 เมตรเจอ 30 เมตรเจอ
บอกเลยบ่ต้องพกมา
ไม่ต้องพกมา
พกตังค์มาอย่างเดียว
ใช่ พกตังมาอย่างเดียว กระเป๋าเงินล้วนๆ น้ำไม่ต้อง เอาที่ข้างบน เราจะต้องไปกินข้าวต้มไม่ได้วันนี้
ดันปู
ไป
ได้ใช้เลยฮะ
ถือว่ามันควรมี พัดลมนะ ควรจะเอาพัดลมเล็กมาด้วยอ่ะ 1,800 ขั้นแล้ว ไป ไป พัดอะ
เย็บไอ้ขวดลิตรมาพร้อมแบบที่เขาลงคลิปอ่ะ ผมไม่ได้เย็บไปครับ
2,000 ขั้นแล้วค่ะ
รอบมี แก้ปัญหาโดยการ
ตอนนี้ก็ สามทุ่มยี่สิบ แล้วนะทุกคนเราก็มาถึงช่วงที่ชันที่สุดแล้วแหละ ตั้งแต่เดินขึ้นมานะคะ แต่ก็ไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันมีจุดแวะพักเรื่อยๆ ไปเดินทางกันต่อ
ชันมาก ไม่บอกผมกูกะระยะมาอย่างดีเลยเยี่ยมันอยู่ๆก็ถอยเลยกัน
ตอนนี้หนูอยู่ที่ 3,000 ขั้นแล้วค่ะ เหลืออีก 790 ขั้นนะคะ แต่วิวตรงนี้สวยเนาะ เฮ้วิวสวย วิวเมืองค่ะ แล้วก็องค์พระพุทธโชคนะคะ ที่ตอนกลางวันเราไป กราบไหว้สักการะเนาะ มองจากตรงนี้โอ้ไกลมากเลย บันไดคู่ภูกระดึง 90 องศาว่าโหดแล้ว เรามาเจอบันไดสวน
70นะ70กว่าองศา70 80อ่ะ
ที่นี่ บันไดสวน เขาวงพระจันทร์ หอบก็เลยทีเดียว ชันอยู่ 70 องศาได้เลย โอ้ลุงมงสุดยอด หนูไม่ไหวนะ อ่ะไป ยังไม่ถึงแต่ดีใจก่อน พี่บอก ไม่รู้นะ สามทุ่ม42แปลว่าเราใช้เวลา1 ชั่วโมงกับ40 นาที ตามเป้าที่ หัวหน้าทีมรถกำหนดไว้เนาะ แต่ด้านบนเย็นมากค่ะ เราก็มาถึงที่
สำหรับท่านที่
ผูกผ้าแดง
มีความประสงค์ที่จะร่วมบุญ ในการจัดตั้งองค์ผามาลัย ดอกไม้ธูปนะโยมนะ บูชาดอกไม้ธูปเพื่อ
ตอนนี้เราก็
ไม่ว่าจะเป็นโซนลานพระ
นำผ้าแดงมาผูก แล้วก็ขอพร
รอยพระพุทธบาท
เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนแล้วก็
โซน ศาลาหลวงพ่อปู่ทวด
ต่อไปเราจะไป ไหว้สักการะ
โซนศาลาสมเด็จพระจารย์โตหรือว่าลงไปสักนิดหนึ่งก็จะเป็นต้นแม่น้ำเกตมณีศรีประจัน
รอยพระพุทธบาทรอยที่4ของ ประเทศ ในโลกปะรอยที่ 4ของโลกหรือเปล่า
โซนด้านหลังเจ้าแม่กวนอิมก็จะเป็นทางลงถ้ำนะโยมนะ
ก็ พอไหว้เสร็จแล้วเราก็จะมากินข้าวต้ม
ลงไปไม่ถึง1 นาที
ก็ถือว่าเรามาถึงแล้วนะคะ
ใครจะเดินต้นแม่น้ำเกตมณีศรีประจัน
ไป
ลูกศิษย์เจ้าครูประจันของเราให้ได้มากที่สุดนะก็เชิญเจริญพรนะ
หนาวอ่ะ ผู้คนสาธุชนหลั่งไหลกันมาในช่วงกลางคืนนะคะ เพราะว่า ทำให้การเดินขึ้นเขาอ่ะมันไม่เหนื่อยเหมือนตอนกลางวัน รับรู้ได้เลยอ่ะ ว่าคนเยอะเพราะว่าตอนที่แม่หมูมาถึงในช่วงบ่ายๆอ่ะไม่ค่อยมีคนนะคะ ที่ด้านล่างอะค่ะ พอเราขึ้นมาถึงด้านบนแล้วมองลงไปข้างล่าง รถแบบ เข้ามาเยอะมาก อันนี้แหละก็คือจุดมุ่งหมายของแม่หมูเลยนะคะ มาถึงโรงทานเขาวัดเขาวงพระจันทร์แล้วค่ะ ไปชิมกันดีกว่าเขาบอกว่า อร่อยมากไป เราก็มา หยิบถ้วยกับ ช้อนกันเองนะคะ ตรงนี้เขามีบริการเองเนาะ
อะไร ดอกไม้ธูปโยมนะเพื่อที่จะจุดธูปไหว้พระ สักการะพระพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานประจำแต่ละเยอะแยะเลยนะเจริญพรได้เลย
โอ้ ข้าวต้มจริงๆอ่ะ อร่อยเพราะว่าหิว
โรงทานข้าวต้ม บนยอดเขาวงพระจันทร์นะโยมนะสามารถร่วมบุญได้นะโยมนะสามารถร่วมบุญได้ในการบูชาข้าวสาร
ค่ะตอนนี้เราก็ เวลาสี่ทุ่ม
แล้วก็นำข้าวสาร เข้าไปกล่าวคำถวาย
ครึ่งพอดีนะคะทุกคนก็
ให้กับพระอาจารย์ท่านได้เลยนะโยมนะ
สำหรับทริปนี้ก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จนะคะก็
ถือว่าเรามาร่วมบุญในการจัดตั้งโรงครัวโรงทานข้าวต้ม
เดินมาถึง บนยอดเขาวงพระจันทร์แล้วก็ทำการสักการะ
บนยอดของพระจันทร์กันหรือว่าท่านใดขึ้นมาแล้ว
กราบไหว้รอยพระพุทธบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
มีความประสงค์ที่จะนั่งพักรับประทานข้าวต้มให้หายเหนื่อยก่อนก็เชิญเจริญพรนะ
ก็ ทริปนี้ก็ถือว่าสนุกค่ะ
ยอดของพระจันทร์ของเรานี่มีข้าวต้ม
one day trip ของแม่หมู แล้วก็เป็นการปีนเขา
ไว้รองรับคณะสายทานศรัทธา
ครั้งแรกของปีนี้
โดยหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาส
เขาลูกแรกของปีนี้นะคะ
ร่วมกับผู้ที่
ก็ขอจบคลิปตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ คลิปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้
มาร่วมทำบุญถวายข้าวสาร ได้ร่วมกันจัดตั้งให้ ได้ร่วมกันจัดตั้งโยมนะ
บ๊ายบายค่ะ
ข้าวต้ม